สวัสดีครับผมสวัสดีพิณบ้านท่าเรือนะครับวันนี้ก็แนะนำนะครับพิณซีใหม่นะครับ อ่านะครับ ตัวนี้จะเป็นโป่งไฟฟ้านะครับโป่งไฟฟ้าสามแท็กนะครับ อ่า แนะนำนะครับผม นี่นะครับ สวยมากนะครับ นี่ นะครับ ลูกบิดเลสนะครับอ่ามี อ่าเหล็กดัดคอนะครับกันโก่งนะครับมาตรฐาน ลูกบิดเลสนะครับนี่นะครับ หัวพญานาคถอดหัวได้นะครับไม้จะเป็นไม้ท่อนเดียวนะครับ ไม้ท่อนเดียวนะครับ นี่นะครับ นะครับสามแท็กนะครับ อ่าจะมี volume คู่หนึ่งนะครับอ่าปรับเสียงแล้วก็ปรับ Echo นะครับสามแท็กจะมีนะครับสวิตช์โยกนะครับนี่ โยก เสียงทุ้มกลางแหลมได้นะครับสามแท็กนะครับ จะมีสวิตช์โยกนะครับ นะครับ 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 สาม contact โป่งไฟฟ้าเล่นได้สองระบบนะครับนี่ นะครับ มาดูอีก contact คู่นะครับผม contact อ่า contact คู่นะครับเป็นโป่งไฟฟ้านะครับนี่ พญานาคนะครับ อ่าลูกบิดก็เลดเหมือนกันนะครับจะมีอ่าเหล็กเด็ดคอนะครับนี่กันโก่งนะครับ นะครับ ไม้ท่อนเดียวหัวถอดได้นะครับแล้วจะเป็น อ่า อ่าหัวพญานาคดำนะครับถอดหัวได้นะครับไม้ท่อนเดียวนะครับนี่ นะครับ ความแตกต่างก็นะครับมี volume คู่นะครับนี่ นะครับ วาง contact คู่นะครับเล่นได้สองระบบเหมือนกัน ในจะไม่มีอ่าที่หายไปนะครับก็สวิตช์โยกนะครับผมสวิตช์โยกปรับ ทุ้มกลางแหลมนะครับจะไม่มี contact คู่นะครับ นะครับนี่ จะไม่มีสวิตช์โยกนะครับ นี่ นะครับ นะครับความแตกต่างนะครับ พิณบ้านท่าเรือนะครับอัปเดตนะครับโป่งไฟฟ้ายอดนิยมนะครับอ่าเล่นได้สองระบบ อ่า โป่งไฟฟ้า contact คู่แล้วก็สาม contact นะครับพิณบ้านท่าเรือนะครับสอบถามมานะครับราคาแตกต่างก็อ่า สาม contact ก็ สามพันห้าร้อยนะครับ
ฉลองวิหารหลวงพ่อ
contact คู่สองพันห้าร้อยนะครับพิณบ้านท่าเรือ
ทำบุญทอด
แนะนำนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณครับสนใจพิณต่างๆมาครับอ่าสำหรับที่รีวิวก็เตรียมจะส่งลูกค้านะครับ ขอบคุณนะครับ
อรุณล่า
พิณต่างๆพิณบ้านท่าเรือครับผม
อำเภอเมือง